วัตถุดิบเราพร้อมทุกอย่างแล้ว ก้อยหมากลิ้นไม้ ก้อยลิ้นหมูใส่หมากลิ้นไม้ หมากลิ้นหมู หมากลิ้นไม้ หมากลิ้นหมู หมากลิ้นไม้ หมู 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 เราซอยหมูไปแล้ว หมูลงไป ลิ้นไม้ลงไป หมูลงไป ลิ้นไม้ลงไป นี่พริกผง ข้าวคั่ว หัวหอม พริกผงไม่ใส่นะครับ เราใส่พริกสด 2 เม็ด 3 เม็ด เพราะหมากลิ้นไม้มันเผ็ดอยู่แล้ว ใส่ลงไป มะนาว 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 มักเปรี้ยว เปรี้ยวๆ หน่อย มะนาว มะนาว น้ำปลา พอประมาณ พอแล้ว แป้งนัว โอ้ย บ่ลงว่ะ พอประมาณ ข้าวคั่ว พอประมาณ คนตัวเละ ตัวเละ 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 คนตัวเละ ตัวเละ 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 หอม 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 หอมบักนาว หอมบักนาว ชิมเบิ่ง ชิมเบิ่ง บักนาวหน่อยหนึ่ง น้ำตาลหน่อยหนึ่ง แล้วก็มาใส่พริกหน่อยหนึ่ง พริกกับหอมบัว หอมแดง หอมแดง โอ้ บัดนี้สงสัยจะกินได้ อาจจะมีเผ็ดนิดๆ แสบนิดหน่อย เพราะเรามีแผล เราคว่ำอันนี้ใส่เลย คว่ำหอมใส่ ใส่หอม ใส่พอเป็นสีสัน โอ้ เสร็จแล้ว เรียบร้อย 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 เรียบร้อย